สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะฮะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับสามคู่ที่เลือกมาเนี่ยเป็นบอลทีมชาติหนึ่งคู่กับอีกสองคู่จะมาจากลีกรองในยุโรปนะครับโดยคู่แรกเราไปที่แอฟริกันคัพออฟเนชั่นกันก่อนเวลาตีสองตรงเราไปดูในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันนะครับแคเมรูนเจ้าบ้านครับเจ้าภาพวันนี้จะเจอกับทางโคโมรอสครับเกมคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางแคเมรูนเอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับแคเมรูนในฟอร์มสุดยอดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเข้ารอบไปแล้วนะครับเลยเสมอกับทางหมู่เกาะเคปเวิร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางโคโมรอสชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดหักปากกาเซียนครับเอาชนะกาน่ามาสามประตูต่อสองเข้ามาเล่นรอบนี้นะครับต่อไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันดีกว่าในวันนี้ครับแคเมรูนวันนี้แนวรับจะมีทางเชโรมอองกุเอเน่ครับตรงกลางนิโคลัสเอ็นกามาลูหน้าเป้าจะเป็นทางแวงซองอาบูบาก้าครับส่วนทางโคโมรอสข้างหลังจะมีทางยูนซาฮารีครับตรงกลางฟูอัดบาชิรูและหน้าเป้าจะเป็นทางเอลฟา เป็นนาบูฮานครับก็ต้องบอกว่าแคเมรูนยอดเยี่ยมนะครับฟอร์มเยี่ยมเข้ารอบมาแบบสวยงามสมกับที่เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพผู้เล่นของเขาเนี่ยเหนือกว่าทางโคโมรอสหลายขุมครับต้องมาเจอโคโมรอสที่เข้ารอบมาแบบเกือบตายครับเข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับสามที่ดีที่สุดแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูหลวมๆสามเกมแรกในรอบแรกเนี่ยโดนไปถึงห้าประตูเพราะฉะนั้นวันนี้แคเมรูนเล่นในบ้านตัวเองในฐานะเจ้าภาพคุณภาพดีกว่าเยอะผมมองว่าชนะแน่ครับผมมองว่าแคเมรูนจะเอาชนะโคโมรอสสามประตูต่อศูนย์เข้ารอบแปดทีมต่อไปครับคู่ที่สองก็มาที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตีสองสี่สิบห้าเราไปดูกุหลาบไฟครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สทีมอันดับสามนะครับวันนี้จะเล่นกับทางมิดเดิลสโบรทีมอันดับเจ็ดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับแบล็กเบิร์นไม่ค่อยดีนะครับชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้กับทางเฮาซิตี้สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางมิดเดิลสโบรเนี่ยสุดยอดนะครับชนะห้าเกมรวดครับเกมล่าสุดเอาชนะเรดดิ้งมาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับแบล็กเบิร์นวันนี้คู่กลางจะมีทางจอห์นบัคลีย์กับทางเบนจามินเบรเรตันนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเรดาคาดราครับส่วนทางมิดเดิลสโบรคู่กลางจะมีทางมาคัสทรอโมเนียปั้นเกมกับทางอันดรัสโปรานะครับหน้าเป้าจะเป็นทางโฟราลินบาโลกันครับก็ต้องบอกว่าแบล็กเบิร์นนะครับอยู่ในช่วงขึ้นขึ้นลงลงจะบอกว่าออกเทเลเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้านับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งมากๆนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยชนะห้าเสมอหนึ่งไม่มีแพ้ใครนะครับต้องมาเจอกับโบโรที่ดูเหมือนว่าฟอร์มจะแรงครับดูจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่าถ้ามองไปที่เกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้านับไปที่ head to head เนี่ยเจอกับทางแบล็กเบิร์นเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยไม่เสมอก็แพ้ครับถ้าจะมีผู้ชนะส่วนใหญ่จะเป็นแบล็กเบิร์นเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านด้วยผมมั่นใจว่ามั่นใจว่ากุหลาบน่าจะ comeback ในเกมนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเดอะโบโรไปในท้ายสุดสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเรามาที่เซกุนด้าสเปนกันในเวลาตีสามไปดูอามาเรียครับทีมจ่าฝูงนะครับจะเจอกับทางเอบาทีมอันดับสามเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางเอบาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับอามาเรียเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้ลูโก้สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางเอบาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเรอัลอูนิโอนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้อามาเรียเนี่ยคู่หน้าจะใช้เป็นทางลูคัส โรเบโตเน่นะครับกับทางรากี้รามาซานีนะครับประสานงานกันครับส่วนทางเอบาจะมีทางโคเซ่กับกอปาสครับกับทางกุสตาโบบรังโกประสานงานกันในรุกเช่นกันครับก็ต้องบอกว่าเอมิเรียเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับแบล็กเบิร์นครับแผ่วลงไปแบบน่าเกลียดนะฮะแพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดถ้าวันนี้พลาดอีกเนี่ยจ่าฝูงสั่นคลอนแน่นอนแต่ว่ามันต้องมาเจอกับทางเอบาที่บอกว่าอยู่ในช่วงเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับแต่คล้ายๆกับคู่เมื่อกี้ครับคือเอบาเกมเยือนค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าหกเกมหลังเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้เกมเดียวในการมาเล่นเป็นทีมเยือนเพราะฉะนั้นดูแล้วเอมิเรียแม้ว่าจะตกตกผมมองว่าคล้ายแบ็กเบิร์นเมื่อกี้เลยครับผมซื้อเกมในบ้านครับจ่าฝูงต้องค้ำต่อไปให้ได้ครับเอมิเรียจะเปิดบ้านเอาชนะเอบาสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ African Cup of Nations เนี่ยแคเมรูนจะเอาชนะโคโมรอสสามประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบล็กเบิร์นโลเวอร์สครับจะเปิดเปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลสโบรไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับในศึกด้าสเปนอเมริกาครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอบาสองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับประทับใจอะไรกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับชาวไซก้อยนะครับเพื่อกำลังใจสำหรับทีมงานทุกคนครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ